แกนนำนปช.ขึ้นเวทีปราศัยที่จังหวัดพังงาพร้อมเปิดตัวนายอนุพงษ์อาสาราชสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาลงสู้ศึกเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ เมื่อวันที่ 16 เมษายน 2554 บริเวณตลาดเกษตรบ้านต้นแซะ ตำบลโคกกลอย อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ได้มีการจัดงานปราศัยของกลุ่มคนเสื้อแดงภายใต้ชื่องาน รวมพลคนเสื้อแดงภาคใต้ ต่อต้านเผด็จการสืบสานประชาธิปไตย นำโดยนายพิเชษฐ์ สถิรชวาล ซึ่งเป็นผู้คัดเลือกและดูแลผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยในโซนอันดามัน และกลุ่มแกนนำคนเสื้อแดงอาทิ นายก่อแก้วพิกุลทอง หมอเวงโตจิราการ อาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์และเจ๋งดอกจิก สำหรับบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยควบคุมสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ทั้งนี้มีกลุ่มคนเสื้อแดงในจังหวัดพังงาและจังหวัดใกล้เคียงเข้ามาฟังคำปราศัยเป็นจำนวนมาก โดยเนื้อหาหลักเป็นการกล่าวโจมตีการทำงานของรัฐบาลภายใต้การนำของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี และสสภาคใต้ของพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมกันนี้ยังได้เปิดตัวนายอนุพงษ์อาสาราช สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาเขตอำเภอเกาะยาว ลงสู้ศึกเลือกตั้งสสในนามของพรรคเพื่อไทยจังหวัดพังงา สำหรับประวัตินายอนุพงษ์อาสาราช ปัจจุบันอายุ 36 ปี เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2518 อยู่บ้านเลขที่ 3/11 หมู่ที่ 2 ตำบลเกาะยาวใหญ่ อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา ดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปัจจุบัน 2 สมัย อดีตเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผนงาน องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะยาวใหญ่ จบการศึกษาปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และปริญญาโทบริหารการปกครองจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น